สวัสดีครับนิคม ออนทัวร์นะครับ นี่คือบรรยากาศถนนเข้าเมืองในเมืองศรีสะเกษนะครับ ช่วง โรงพยาบาลปริ้นนะครับ แล้วก็บิ๊กซีอยู่ขวามือนะครับ เดี๋ยวเราจะชม ถนนช่วงหน้าศาลากลางนะครับ สะพานขาวเนาะต้องถึงสะพานขาวก่อนนะครับ บรรยากาศ การเดินทางที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หน้าบิ๊กซีนะครับ ระยะทางเข้าเมืองนะครับเป็นบรรยากาศการเข้าเมืองนะครับ ไม่ใช่ระยะทาง <laughs> ถนน กว้างๆนะครับสวยๆนะครับ กับ การเดินทางที่นิคมออนทัวร์เอามาฝากพี่น้องที่เคยใช้บริการทางเส้นนี้แล้วไม่ค่อยได้ผ่านมานะครับ ขวามือเราเป็นสวนสาธารณะกุดหวายนะครับ มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าก็ จะบรรยายให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ได้ฟังกัน โอ้มี มัสคอตนะครับ เป็นหมีขายนมนะครับ ตรงนี้เห็นหลายแยกนะแต่ก่อนเห็นที่แยกอสนะครับ ป้ายสวยด้วย ผ่านแยกเมื่อกี้นะครับเลี้ยวซ้ายไป วัดพระธาตุเรืองรองไป บ้านกูซอดนะครับทะลุออกนู่นนะครับยางชุมน้อยนะครับเมื่อกี้นะครับ แยกเมื่อกี้ ไปราศีได้เหมือนกันนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เรากำลังจะ เข้าสู่สะพานขาวนะครับ สะพานขาวตรงนี้มีตลาดใหม่นะครับ สมัยก่อนนะทันกันหรือเปล่าครับ สมัย ตลาดใหม่สะพานขาวนะครับ มีการประกวดหมอลำนะครับ เส้นนี้ฝั่งขวามือนะครับ อันนี้ก็เจริญนะครับ เจริญเยอะมากนะครับ ศรีสะเกษนะครับ มาดูมุมภาพสะพานขาวนะครับ ขวามือเราคือสะพานดำนะครับ นี่สวยงามนะครับ บรรยากาศของการเดินทางนะครับ ในวันนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าขวามือเราก็ไปโรงพยาบาล เราผ่านสะพานขาวนะครับ จะมุ่งหน้าสู่ ศาลากลางนะครับ ซ้ายมือแล้วก็ศาลหลักเมืองนะครับ เส้นนี้ มีต้นโพใหญ่นะครับ หลายร้อยปีเลยนะครับ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาชมเมืองระยะ สั้นๆนะครับสำหรับเมืองศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศเส้นหน้าศาลากลางนะครับศาลหลักเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือซ้ายมือเราคือศาลหลักเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กับอีกหนึ่งบรรยากาศของการเดินทางในวันนี้ที่ศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ